อยู่แง่
เปิดหน่อย ถ้าไม่เปิดจะพังประตูแล้วนะ เปิดซิ
เป็นไรหรือเปล่า
ไม่
อ้าว
เปิดแล้ว
คุณนายหวัง
คุณนายหวังใช่ไหม เราเป็นตำรวจ ขอเข้าไปคุยด้วยได้ไหม
คุณนายหวังเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ได้แล้วมีอะไรแล้ว
อยาก
ก่อนนะคะ
รู้ละเอียด
นั่งก่อน ผู้หญิงชั่ว นั่งก่อนค่ะ
คุณนายหวัง รู้ไหมว่าลูกสองคนของคุณหายไปไหน
ฉันไม่รู้ค่ะ ฉันไปแผ่นดินใหญ่หลายวัน กลับมาเอง กลับมาก็ไม่ได้เห็นหน้าลูกๆ ฉันนึกว่าไปโรงเรียนกัน วันนี้ฉันไม่สบาย พอกินยาก็หลับไปเลย ฉันไม่รู้ว่ามีคนมาหาที่บ้าน
แล้วสามีล่ะ
หย่ากันแล้วค่ะ
อยากไปโรงพยาบาลไหม
คุณไปแผ่นดินใหญ่ตั้งนานไม่โทรกลับมาหาลูกๆเลยเหรอคะ
ที่ผ่านมาพวกเขาดูแลตัวเองได้ค่ะ
เด็กๆเคยหนีออกจากบ้านไหมครับ
ขอเราตรวจบ้านหน่อยได้ไหม